สวัสดีครับพบกับ Lucky Star นะครับวันนี้จะแนะนำ การ แสดงนะครับ ควบคู่กับฉากเขียวนะครับ เราไป ตัดฉากเขียวกันนะครับ ก็เป็นฉากที่วิ่งออกมานะครับ แล้วก็ มาหยุดตรงข้างๆร้านนะครับ เหมือนจะหนีอะไรมาสักอย่างนะครับ
ทันไหมล่ะ
แล้วก็วิ่งออก ไปนอกจอเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปนำฉากเขียวลงมานะครับ ที่เราจะใช้ของฉากเขียวนะครับก็เลื่อนดูไปเรื่อยๆนะครับ เราจะใช้ฉากนี้นะครับ ตัดด้านซ้ายออกครับ ตัดด้านขวาออกครับ เราใช้ ส่วนของฉากเขียวแค่นี้นะครับ ทำการตัด หญ้าด้านข้างครับข้างมุมจอซ้ายล่างนะครับ เราจะใช้การครอปก่อนนะครับ แล้วไปใช้เครื่องมือโครมาคีครับ กดปุ่มเปิดครับ แล้วก็ปรับขอบและเงานะครับ ขยายขึ้นมาดูก่อนครับ แต่ถ้ายังออกไม่หมดก็แนะนำให้ใช้ฟิลเตอร์เสริมได้นะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวจะทำเป็น guideline ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้จังหวะ จะไม่สัมพันธ์กันนะครับเราจะไป เร่งความไวที่ตัวคลิปนะครับตัวถ่ายทำนะครับ ตัดแยกนะครับ แล้วก็ไปเร่งความไวของ ช่วงต้นคลิปนะครับ ใช้ความเร็วครับ ทีนี้เราก็ไปกำหนดฉากเขียวนะครับ ก็เลื่อนไปที่ตรงมุมสุดเลย ย่อลงไปครับ แล้วเราก็กดที่ลูกกุญแจด้านซ้ายนะครับ ดึงมาให้เต็มจอเลยครับ อันนี้ยังช้าไปนิดครับ เราก็ไปเร่งสปีดอีกนิดนึงนะครับ ของ คลิป ทีนี้ฉากเขียวยังออกไม่หมดยังเห็นจางๆนะครับ เราไปใส่ฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์สี พื้นฐานครับ จะเลือกใช้เบอร์ B02 นะครับ ฉากเขียว ก็หมดไปแล้วนะครับ หมดปัญหาเรื่องฉากเขียวใส่ฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ปรับแต่งสีเพิ่มเติมได้นะครับ เทคนิคการลบฉากเขียวให้หมดก็ เป็นขั้นตอนนี้เลยนะครับ ถ้าลบไม่หมดก็ใช้ฟิลเตอร์แล้วก็ใช้การปรับแต่งสีเพิ่มเติมนะครับสำหรับเทคนิคการทำการลบฉากเขียวนะครับ เราก็ใส่เอฟเฟกต์ เพิ่มเติมใส่สติกเกอร์เพิ่มเติมนะครับ ถ้าไม่อยากเอาเสียงด้วยนะครับ ในวิดีโอเราก็ลบเสียงได้นะครับ แล้วเราก็ใส่เพลงหรือใส่ sound ลงไปนะครับ เราก็ทำการปิดเสียงก็ได้นะครับ ก็ใส่ sound effect ลงไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกับเทคนิคต่างๆกับ Lucky Star ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ